ສຸດເສົ້າໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກໆທ່ານ ເຈົ້າເຮັດຫຍັງເອີຍ? ຮະ? ພໍດີແທ້ກັນມີຫ້ອງລັບໄວ້ອີກໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ອີລອຍມາຫຍັງ? ຮະ? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ໂທລະສັບເຄື່ອງນີ້ແຕ່ດົນແຫຼະ. ແຈ້ງຂ່າວເສົ້າສະຫຼົດໃຈ <laughs> ໂທລະສັບຕາຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຕາຍ ກ້ອງເຮົາມັນຕາຍ. ອັນນີ້ໃຊ້ເຄື່ອງເກົ່າພີ່ນ້ອງ ດີແຕ່ມີເຄື່ອງເກົ່າ. ໂອ້ຍ ໂທລະສັບພີ່ຄົນສວຍສົ່ງມາໃຫ້ ກະໃຊ້ງານໄດ້ຫຼາຍປີເຕີບເນາະ ໄດ້ປີໜຶ່ງສອງປີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ມາຊິລົງນາອີກປີນີ້ ເພາະວ່າດັບກູດຈູດ.
4 เดือนเต็มๆ
ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ? ເພາະວ່າ 2 ປີໄດ໋ ຂ້ອຍເຮັດ 3 ປີແລ້ວ. ອັນນີ້ພາບໄກເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໂທລະ ອັນນີ້ກ້ອງໜ່ວຍເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດີແຕ່ຍັງມີໜ່ວຍເກົ່າໃຊ້ ຖອດຊິມຕົວນັ້ນອອກມາພີ່ນ້ອງ. ດັບປຶບ ຫຼິ້ນຢູ່ດີໆນະ ປິດເນັດໄວ້ຕັ້ງແຕ່ 2 ທຸ່ມເນາະ ເຮົາກໍມາເປີດຫວ່າງປະມານ 5 ໂມງເຊົ້າ 5 ໂມງກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາຫຼິ້ນບໍ່ພໍເທົ່າໃດ ມາຕອບຄອມເມັນແລ້ວ ແລ້ວກໍມາຫຼິ້ນຫັ້ນຫຼິ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າດັບປຶບໄປຕາຍ ຄືຂອງສາວຊຸຍຄືກັນເນາະ ເພິ່ນກໍໄປແປງເບິດ 3 ລ້ານກວ່າວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ເງິນແຮ່ງບໍ່ມີບາດ. ອັນມານັ່ງຢູ່ຫ້ອງຫຼູໆນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຖົ້າແມ່ສັ່ງ ໂອ້ ເອົາອີເຖົ້າໄປລ້າງແດ່ວ່າຊັ້ນ. ຫ່ວຍ <laughs> ຍາຍມັງສັ່ງ ມັນເຫັນລົດລູກສາວເປື້ອນ ເອົາລົດມາລ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເອົາມາລ້າງດອກເນາະ ມັນແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະຫາເດືອນທີໜຶ່ງວ່າຊັ້ນຊະ ຫຼືວ່ານັ້ນແຫຼະ ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິລ້າງເອງເນາະ ເພາະວ່າອີ່ຫຍັງໆກໍແພງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິເລີຍມາຖ່າຍທອດຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເລີຍເນາະ. ກະຄ່າລົດກະຊິປະມານ 100 ກວ່າບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄ່າລ້າງລົດກໍໄດ້. ຫ່ວຍ <laughs> ຕົກໃຈເບິດ ລາວເຫັນເຮົານັ່ງມືດໆ ຫ່ວຍ ດຽວປິດດຽວເປີດຢູ່. ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບເສຍໃຈຫັ້ນນະ ໃຊ້ມາຢູ່ດີໆ ມັນຄືເປັນແນວນີ້ຫັ້ນນະ ດວງວາສະຕາວາສະໜາ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະລົດທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງລໍຄິວຢູ່ ເຂົາກຳລັງພົ່ນນ້ຳລູບໂຟມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍລ້າງແລ້ວແລ້ວສາມຄັນ ເຂົ້າມານັ່ງຢູ່ຫ້ອງພັດລົມເນາະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງພັດລົມ ຫ້ອງແອ.
เมื่อยจุกพี่น้องเอ้ย เมื่อยใจจุกใจ แทะตะซบแล้วละตายซ้ำบ่พี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่คนสวยเพิ่นนั่นแหละที่ได้ฝากมาให้ก็ได้ มูลค่าก็หลายหมื่นได้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เครื่องนะก็ โอ้ย ทำยูทูบได้หลายปีหลายเดือน เฮ็ดรายใช้รายจ่ายกับพอได้ใช้อยู่ครัวกินในครอบในครัวพี่น้องเอ้ย เป็นบุญกุศลแหละ เอื้อยเอ้ย เพแล้วเด้อโทรศัพท์นะ สิเอาไอโฟนเครื่องไปห้องบ่าวบอยก็ โอ้เท 40,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย ขายงัวเท่าแม่เบิดแปดโตก็บ่จุ
ขายรถที่
<laughs> ขายรถว่าซั่น
ยาก
พอดีแท็กให้ไปขายรถวีโก้
ขาย 700,000 คนซื้อนี่เหรอ
โย ซื้อตั้งว่า 900,000 1000,000 เนาะพี่น้อง ไปขาย 700,000 สัวตายตอนนั้นแล้ว เนาะพี่น้อง ขายเจ้าหั้นแหล้ว ไผสิซื้อเนาะ ไผสิซื้อพอดีแท็กพี่น้อง ฮะ
200 กีบ
มีคนสิซื้อพอดีแท็กอยู่บ่ ผมก็บ่ได้หวีเลยได้พี่น้องเอ้ย แบบจุกๆ แล้วก็มาเลย หน้าตาก็นี่แหละพี่น้อง บ้านๆ จักหน่อยก็ลงไฮ่ลงนา มื้อนี้ก็ต่างมาซื้อน้ำมันให้เฒ่าแม่นำ น้ำมันเพิ่นเบิดขาย กับขนมขนมหั้นแหละเนาะ ว่าให้เพิ่นขายกอกๆ แกกๆ ในเฮือน กับน้องกฐิน นั่งดีๆ ติลูก เฮ็ดหยังนั่นน่ะ เพิ่นขายซื้อหมากซื้อพลู ซื้อบักพริกแป้งนัว กินพอได้กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เห็นได้แล้วแหละ บุญมาวาสนาส่งหรือบ่ส่งก็ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย เมื่อย บ่มีกำลังใจซ้ำ สิไปซ่อมโทรศัพท์ก็เบิด โอ้ ตายแหละ เงินเดือนก็บ่จุก สิไปซ่อมโทรศัพท์ก็ได้ โอ้ 50,000 กีบพี่น้องจ๋า 100 กว่าบาทเนาะ ตะกี้น่ะ 50,000 กีบน่ะ 100 บัดนี้มันลงแล้วพี่น้องจ๋า กะสิพาลูกสาวไปดามใจก่อน <laughs> เฮาเนี่ยสิไปดามใจ สิไปกินข้าวพี่น้องจ๋า จั่งสิเข้าไปซื้อของเล็กน้อย แล้วก็สิซื้อน้ำมัน แล้วก็ออกเมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ กะโดนๆ พาลูกสาวกับสามีเข้ามาเมืองสักทีกะ พี่ อวยไปพี้เด้อ อวยหัวไปพี้ เดี๋ยวจะพาไปกินดอก อีหยัง บ่เห็นบ่ ก็กล้องก็สิมั่วได้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะบ่คือกล้องตัวนั้น นี่
หายมัวแล้ว
เขาในซอยปรับปลดตำรวจนี่เด้อ จอพนักงานเขาเต็มหมดเลยจ้ะ นี่ซอยปลดตำรวจ
คือบ่แล่นไปกินอยู่พุ่นเนาะมันแพง
มันโอ้ยอยู่ใส่กระแพงไปเลยเอ้ยมึงดูนะพี่น้องสิไปกินข้าวทั้งทีมันแพง ไทยสิได้กินบ่เฮ้ยกินลงท้องนะห้องเฮานี่นี่นี่แม่นี่
นี่
เออปลดตำรวจยังวะใช้สปลดตำรวจนะ
เนาะ
แม่นบ่ตัวนี้นะ
อืม
ฮะ
ซอยตำรวจนี่
เออมันแม่นก็แม่นสักก็เข้าไป เบิดร้อยประมาณ110 บาท พี่น้องจ้า110 บาท ก็บ่แพงเนาะ หาเดือนจึงเทื่อหนึ่งหรือว่า <laughs> ปีหนึ่งพี่น้องก็บ่ได้ล้างดูดอก ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องจังได๋
พี่
เจ้าคือขี้คร้านล้างแท้บ่ได้ขี้คร้านพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีปั๊มลมเด้เราฉีดทรายใดนะมันก็สิ ออกบ่เบิด ว้ายผู้สาวผู้สาว หุ่นดีแท้ ที่โท เด้พี่น้อง กะเอี่ยมอยู่เด้กองเฮากันเนาะ
นี่ฮะ
อันนี้ Samsung A50 พี่น้องจ้าส่วน A5s A Samsung Galaxy S20 Plus นะพี่น้องอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ นี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กูจูดนะเปิดบ่ได้เลยนะพี่น้อง เปิดข้างนะมีซอยไม้ <laughs> ขึ้นเด้ ก็เคยตกพื้นอยู่พี่น้องเอ้ยตกแต่บ่แห้งดอก ตกถึกพื้นแล้วก็ตกถึกเกิบเกิบเฮาก็น่วมอยู่ แล้วก็มันร้อนเฮาก็สิพรมๆน้ำแหน่แหละเนาะบัดมันอยากตาย มันก็ เป็นไปเบิดนั่นแหละนี่เลี้ยวไป
ออกพุ่นได้ปะ นี่
ได้เฮือนนั่น ดามใจตัวเองกับพี่น้องเอ้ยบ่เคยมาเลาะจักเทื่อ
ป๊า หน้าเฮือนน่ะเนาะแม่
ก็เห็นในโทรศัพท์แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เคยว่าเออสิมาดอก สิมากับไผมาก็ได้ มากับผู้บ่าวบ่เฮ้ย
เออ
<laughs> จักแล้วซั่นโว้บ่เชื่อใจกูอีก นี่เข้านี่ นี่ๆๆเข้าไปจอดนี่ก็ได้นี่ นี่ๆเขาจอดนี่ห่มนี่เออห่มขี้เหล็กนี่
อุ๊ย ผมขี้ยอบางเทื่อมันมีแกง
นี่แหละ เอาหัวซุปเขานี่แหละ จ้า ก็ได้กินเลยพี่น้องจ้าครั้งแรกของพอดีแท็กพี่น้องจ้า สั่งตำปูม้ามากินพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลูกสาวกินข้าวผัดพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อเพิ่นกินผัดกะเพรา ผัดกะเพราอิหยังก็เฮ้ยคะน้าหมูกรอบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ของเราก็สั่งคะน้าหมูกรอบกินกันแล้วก็สิไปซื้อเอาน้ำมันแล้วก็สิซื้อของมาให้แม่เล็กน้อยแล้วก็สิได้เมือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกชายก็จักเข้าบ่เข้าโรงเรียนกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้สิเซ็งแล้วล่ะเพราะว่ายังเตรียมตัวสิไปเซ็งไปสอบเซ็งหั้นเด้พี่น้องอยู่
สอบ เพิ่น เบิ่งโรงเรียน
บ้านอื่นว่าซั่นซะเสียงเพลงสิเข้าบ่จ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บก็กินโลด3 ปีนะได้พ้อเทื่อหนึ่งนะหีบกินโลดอือหือกับข้าวมาแล้วพี่น้องพอดีแท็กว่าหีบกินจนได้ตายบ่ได้กินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย3 ปีพ้อเทื่อหนึ่งว่าซั่น <laughs>
ขอบใจเด้อ
ดูน้อยๆนะพี่น้องมาเสิร์ฟกับข้าวก็สิรับประทานก่อนพี่น้องจ้าก็ไปซื้อของก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขายก็ขายเพราะว่านั่นแหละพี่น้องได้ขายแต่น้ำมันกับบัตรเนาะเพราะว่าร้านคุมื้อมันก็หลายกับอิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ลูกตำปูม้าก็สิประมาณราคา80-90
เอา จะถิ่มเด้อเอามา
บาทพี่น้องจ้าบ่แพงเนาะเอา <laughs> เศรษฐกิจปั่นป่วนพี่น้องเอ้ยมีเงินนั่นเต็มถุงสมุดเด้อพี่น้องอยากได้หลายเขาก็บ่ให้น้ำมันนะได้น้ำมัน14 ลิตรอู้ยตายแหละดูสิขึ้นมาซื้อน้ำมันซื้อขนมมาให้ท่าแม่ขายได้น้ำมัน14 ลิตรพี่น้องซื้อถือขึ้นมา2ตุก2ตุกก็ว่าสิเอา60-70 ลิตรพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้14 ลิตรสิไปแวะอีกปั๊มหนาพี่น้องเอ้ยบ่ยอมโพดโพ
มันแล่นคือว่าจะแตก
เศรษฐกิจ เอา <laughs> โดนด่าบักจกมึงเอ้ยแล่นกับมหาสแตกอ้าวมันแล่นเลนกลางเลยมันเป็นเจ้าถนนยังบ่ได้เมื่อยังบ่ได้มาทางใดพี่น้องเอ้ยคันเข้ามาเมืองแล้วก็เพื่อสิออกง่ายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปซ่าได้บ่อนล้างรถก็โดนเติบเนาะพี่น้อง
ผมว่าได้สีแบกครับ
กลุ้มใจจริงๆขี้เงาะสิไปแปลง
โอ้มันก็เลี้ยว
ลูกสาวโว้ยเฮ็ดหยังแนวนั้นน่ะนะบ่บุ้ยขวางถนนอหลีหรอสิไปแปลงลูกสาวอีกเบิดหลายแสนพี่น้องเบิดหลายล้านล้านก็ห่วยจะเข้าเป็นหมื่นพุ่นแหล้วพี่น้องหมื่นกว่าบาทพุ่นแหล้วแปลงน่ะเด้อประมาณพุ่นแหล้วพี่น้องจ้า
ลาด
เบิ่งล้านกว่านะหมื่นกว่าบาท
เมือง
เบิ่งอยู่ดีๆ3 ล้านกว่านั่น
อืม
ประมาณ 9,000 หรือหมื่นกว่านี่แหละเบิ่งอยู่ดีๆเนาะเฮาก็นั่งตอบคอมเมนต์เมื่อเช้านี่ของเฮาบ่ได้ค่อยเล่นโทรศัพท์กลางคืนน่ะมันเข้าในเรือนน่ะมันบ่มีสัญญาณ2 ทุ่มแล้วมันปิดเน็ตนอนพี่น้องเอ้ยถ้าตื่นมาก็ตอบคอมเมนต์ปกติของเฮาน่ะบ่ได้เล่นอิหยังมากมายดอกตอบคอมเมนต์แล้วก็เบิ่งอิหยังแล้วก็เขาอาบน้ำแล้วก็ไปหาเลาะคือเฮาไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยคันยังสิไปเล่นคือเก่าฮูลาตาตีกลางเว็นก็หมดมื้อกลางคืนก็เล่นอีกขอนคืนครึ่งคืน
นี่แหละดับ
นั่นแหละเพิ่นก็ให้เฮามาหลายหลายเดือนหลายปีเนาะพี่น้องก็แสนทนหลายเติบ ขอบคุณเพิ่นหลายๆสิไปแวะอีกปั๊มหน้าพี่น้องว่าสิมีให้อยู่บ่บ่แม่นเขาปิดร้านแหน่บ่แม่นปิดร้านบ่เฮ้ยหึสงสัยเด้หั้นเด้
เขาหายบ่หลายนะ
สงสัยจะไม่ปิดแล้วแหละ
ปิดบ่
บ่
บ่ได้ปิดเนาะ
คนคือเว้นแหว
จากย้านบ่มีเด้พ่อมึงเอ้ยย้านมีแต่น้ำมันอันกระส่วนน่ะเด้เขียนไว้น่ะ
อืม
อ่านเบิ่งดู
แอดสร้าง
แอดซังเบิดนาน
สร้างปิด
แอดซังปิดอีแอดซังเบิดฮ่า
แอดสร้างเปิด
เปิดได้เบิด
เออเปิด
อุ๊ย แล้วยังก็ยิ้มอีกได้แอดซังเบิดจะบ่มีนะพ่อมึงเจ้าละตัวซื่อๆจ้ะไปไปไปโลดคันว่าเบิดแล้วก็เบิดอะโอ้ยพี่น้องเอ้ยค่ายอาหารนะเขาให้
อืม 14
300,000
14 ลิตร
เป็นเงินกีบมา300,000พี่น้องแล้วก็เป็นเฮาถามว่าน้ำมันน่ะจักลิตร300,000 14 ลิตร
มาเบิ่งในเต้าว่า 14 ลิตร
14 ลิตรกว่าพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เบิ่งอยู่ในอันเดในทางอันนี้หม้องมันขึ้นน่ะก็สิออกง่ายอยู่ทางเมื่อหน้าเนี่ยป้าน่ะก็สิออกมาแว่ป้าพี่น้องเอ้ยมาแว่ลุงเพิ่นบ่สบายเพิ่นเป็นเบาหวานพี่น้องเอ้ย
ครับ
เป็นเบาหวานหนัก4-5 ปีหาเงินส่งให้ลูกเรียนก็สิบ่จุบซ้ำ
ปีสุดท้ายน้องเล่นะ
เบาเล่เด้พี่น้องในคลิปเฮาน่ะ
รับปริญญาปีนี้
ที่ไปดำนาซอยเฮาหั่นแหละลูกของป้าเนาะลูกของลุงเอื้อยพอดีแท็กเอื้อยกกพอดีแท็กพี่น้องจ้ะ
แล้วก็เอื้อยลี่
เอลิกับลูกสาวหลาเรา
อ่า
เป็นโซ่ป่วยเป็นเบาหวานหลายปีแล้วตะกี้ตุ้ยอันนี้เหลือแต่ห่างกระดูกโหจะตกใจค่ะเลยแบบแล้วจ่อยลงแห้งรีพี่น้องเอ้ยโอ้ฮอดบ้านแม่ย่าแล้วพี่น้องตอนน่ะแม่ย่าก็เลี้ยงหลานน้อยลูกสาวหลาไปกรุงเทพกับผัวเพิ่น
บ่มีเงินช่วงนี้
อยู่กับหลานสองคน
บ่มี บ่มีหม้องหาเงินอยู่บ้านเฮา
ได้ไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หยังมาผากมาต้อนพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังบ่ได้กินหยังไปกินใส่ปากแล้วก็แล้ว3 เดือนจึงได้เข้าร้านเทื่อหนึ่ง8 เดือน
ไปแวะซื้ออยู่นี่นี่นี่
8 เดือนเทื่อหนึ่ง
นี่ยัง
อิหยังอ่ะนี่เพิ่นแล่นไวๆ